นะเสียสละเวลาส่วนตัวเองมาเกื้อกูลประโยชน์ด้วยนะ มันยิ่งแบบ จะไม่ยอมให้เวลาของท่านเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ นะ มันจะรู้สึกแบบ มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย คือมาเพื่อที่จะเรียนรู้ในการฝึกความตั้งมั่นของตัวเองโดยเฉพาะเลย นะท่านจะเห็นอะไรเป็นคุณท่านจะเห็นอะไรเป็นโทษเดี๋ยวท่านเห็นเดี๋ยวท่านชี้บอกเลยเอง แต่ไปเสนอหน้าให้เห็น ให้ครูบาอาจารย์เห็นหน้าอยู่ตลอดไปเสนอหน้าให้ท่านเห็นอยู่ตลอด นะเมื่อครูบาอาจารย์ท่านเห็นตอนนั้นท่านจะค่อยๆบอก ตรงนี้ควรทำอย่างนี้ตอนนี้ควรทำอย่างนี้ตอนนี้ควรทำอย่างนี้เราจะได้เรียนรู้ บางทีธรรมะ มันเอาแค่คำเดียว นะหนังสือทั้งเล่มอ่านได้แค่ประโยคเดียวนี่พอแล้วการฟังธรรมทั้ง4 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ได้แค่คำเดียวเนี่ยก็พอแล้ว แต่ใจเนี่ยจะไม่ละเลยจากความตั้งมั่นนั้นเลยมันจะอยู่กับความตั้งมั่นนั้นอย่างเดียว มันจะโฟกัสและสนใจในการประกอบความเพียรอยู่ด้วยความตั้งมั่นของมันนั้นอย่างเดียวเลย นั่นคือความ